ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถยนต์ Isuzu นะครับ ดราก้อนอายนะครับ CJA1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่อง 15 ถึง W40 นะครับ 15W40 นะครับ สำหรับรถ ปิกอัพนะครับ 15W40 นะครับผม ของ PTT Dynamic Turbo นะครับ แล้วก็มีกรองน้ำมันเครื่องนะครับ isuzu TFR มังกรทองนะครับ <coughs> หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ถอดกรองนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ประแจกอกแกกนะครับ เบอร์ 17 นะครับ กอกแกกเบอร์ 17 นะครับ นี่นะครับ แรกเราก็ เปิดฝา เติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ก่อนจะเติมให้ก่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้อุ่นเครื่องก่อนนะครับ นี่ผมขับ <coughs> มาแล้วนะครับ สัก 1-2 กิโลนะครับ แล้วก็ขึ้นแม่แรงไว้นะครับ ขึ้นแม่แรงไว้นะครับ มีถาดถ่ายน้ำมันนะครับ ถาดถ่ายน้ำมัน แล้วก็ กรองจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อยู่ฝั่งท่อไอเสียนะครับ ตรงเทอร์โบนะครับกรองอีสุ เดี๋ยวเราต้องคล้องลงไปถอดข้างล่างนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ถอดกรองตัวนี้นะครับ ใครไม่มีใช้โซ่ใช้สายพานก็ได้นะครับ มีป้ายไว้นี้ไว้ปูรองนะครับ ตัวนี้จะใช้น้ำมัน 4 ลิตรนะครับ ถ้าเปลี่ยนกรองด้วยก็ 4 ลิตรกว่าๆนะครับผม Isuzu นะครับ ตั้งแต่มังกรทองดราก้อนอาย ดีแม็ก นะครับ ถ้าเป็นคอม มันเร็วตัวแรกก็จะ ประมาณ 5-6 ลิตรนะมั้งครับ ตัวนั้นนะครับ ถ้าเป็น D-Max เครื่องไดเรกนะครับก็ 4 ลิตรนะครับ เป็น 3,000 ก็เพิ่ม <coughs> อีกมาอีกนะครับผม เดี๋ยวไปถ่ายกันเลยนะครับ สภาพ เครื่องครับน้ำมันย้อยมากครับ เป็น โซล่านะครับ ครับไม่ได้มีขาตั้งกล้องไม่ได้เอามานะครับ แน่นมาก เดี๋ยวต้องใช้ ประแจนะครับขันออกเปิด ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ป้องกันสารเคมีนะครับ ทำไมมันเยอะจังครับ4 ลิตร สงสัย พ่อต้องเอา ใส่เกิน สภาพครับข้างล่างเปียกโชกไปด้วยน้ำมันครับ นี่ก็ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดกรองต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าแปลนให้สะอาดนะครับผม หน้าแปลน กรองน้ำมันเครื่องนะครับผม เยอะมากครับ ช่วงล่าง แล้วก็ใส่กรอง <coughs> นำกรองลูกใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เขาทา น้ำมันมาแล้วนะครับซีลนี้นะครับ ลูกยางนี้นะครับ ถ้า <coughs> ลูกไหนไม่ได้ทาก็ให้ทาน้ำมันไปด้วยนะครับจะใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับทาแต่ตัวนี้ทามาแล้วเพราะผมจะไม่ทาแล้วนะครับเราจะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวทำการใส่กรองเข้าไปเลยนะครับ ขันพอตึงมือแล้วก็ ใช้ประแจ ขันนะครับ
น้ำมันออกหมดแล้วก็ ขันน็อต ให้เรียบร้อยนะครับให้พอแน่นพอตึงมือนะครับมันจะมีแหวน แหวนอลูมิเนียม ดูให้ดีนะครับตัวนี้ผม ไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนครับถ้าเปลี่ยนทุกครั้งก็จะดีครับเป็นแหวนอลูมิเนียม เสร็จแล้วก็ กันรั่วได้นะครับจากนั้นก็นำน้ำมัน เครื่องมาเติมนะครับผม เติมแล้วก็ วัดดูนะครับ ที่เล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ประมาณ4 ลิตรกว่าเกือบ5 ลิตรนะครับเปลี่ยนกรองด้วยนะครับ นำกรวยมาใส่ ถ้าเป็นรถใช้งาน หลายแสนกิโลก็เพิ่มความหนืดได้นะครับน้ำมันเครื่อง รถ เติมน้ำมันเครื่องได้ระดับแล้วก็ ปิดฝาแล้วก็ไปสตาร์ทรถดูนะครับผม เติมแล้วก็มาสตาร์ท ดูนะครับแล้วก็ดู แรงดันมันเครื่อง ที่หน้าปัดหายก็ รอสักครู่นะครับ ว่ากรองมีรอยรั่วไหมนะครับ มันรั่วออกจากที่กรองไหม ก้มดู ใต้รถนะครับ แล้วก็ดูที่ น็อต ถ่ายนะครับว่ามีน้ำมันรั่วซึมออกไหมนะครับ สตาร์ทรถ ดูนะครับผม ปกติเราต้องถ้าได้ น้ำมัน แพชชิ่งก็จะดีนะครับพัชชิ่งนะครับ แล้วก็ดับเครื่องไว้สักครู่นะครับแล้วก็มาวัดดูนะครับวัด การปั่นเครื่องดูนะครับ แล้วก็วัด หมู่มันเครื่องว่าได้ระดับไหมนะครับผม จะมี ขีดจะมีรูบอกนะครับ รุ่นนี้จะมีรูบอก2รูครับรูข้างล่างก็คือระดับน้ำมันต่ำนะครับ รูข้างบนก็คือ ระดับน้ำมันที่พอดีนะครับ สำหรับรถใครที่ รั่วอย่างผมนะครับ ซีลอะไรรั่วก็ให้เพิ่มน้ำมันได้ครับให้เลยขีดข้างบนมาเล็กน้อยนะครับ เวลาวิ่งระยะทางไกลน้ำมัน มันรั่วออกนะครับ ก็จบการถ่ายน้ำมันได้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ